แล้วก็กดทำ quest อัตโนมัตินะครับนี่มันก็จะไปทำ quest ให้เรานะครับก็คือแบบฟังก์ชัน auto quest ก็คือมันทำ quest ให้อัตโนมัตินั่นแหละทุกคนก็คือแบบพร้อมไปโลก2นะพอเราเปิดฟังก์ชันนี้ก็มันจะทำการเล่นมินิเกมให้เราอัตโนมัตินะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้แบบดาบแบบ100%เลยนะทุกคนก็คือการข้ามมินิเกมของเราไม่ได้ทำให้ดาบเนี่ยเสียเปอร์เซ็นต์ในการตีไปนะครับนี่เห็นไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม Somtank นะครับและวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสคริปต์ Somtank สำหรับ map The Forge นั่นเองนะครับผมหรือว่า map ขุดเหมืองนั่นเองนะก็สคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาทำนานมากเลยนะเพราะว่าแบบมันเสียเวลาตรงที่แบบฟังก์ชัน auto quest แล้วก็แบบพวกแบบไก่ตันลิงก์นี่นะก็คือแบบไก่ตันยังไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนซื้อตอนนี้ไปนะครับก็เราจะมีฟังก์ชันไก่ตันให้ด้วยแต่ว่าน่าจะปล่อยมาหลังๆในประมาณแบบ 2-3 วันนี้นะเป็นอัปเดตหลังๆเนาะทุกคนนี่นะครับพอ run สคริปต์ขึ้นมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหมวดหมู่อยู่เยอะอยู่นะครับทุกคนนี่เห็นไหมนี่มี auto farm ขายและซื้อ auto craft นะเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้หมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มาเจอที่หมวดหมู่แรกเลยนะครับเป็นฟังก์ชันในส่วนของ auto farm นั่นเองนะครับซึ่ง auto farm เนี่ยก็ปกติเลยนะครับผมก็คือฟาร์มหินฟาร์มแร่ฟาร์มมอนอะไรพวกนี้นะอันนี้เราก็จะแบ่งไว้ให้ด้วยนะครับว่ามอนที่เราต้องการฆ่าเนี่ยมันอยู่โลกไหนอะไรยังไงบ้างนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้ก็จะแบ่งไว้นะครับถ้ามันลงท้ายด้วยโลก2ก็คือมันอยู่โลก2เนาะโอเคไหมทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มซอมบี้โลก1ให้ดูแล้วกันนะผมก็เลือกไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ auto farm monster นะครับนี่นะครับมุมกล้องของเราก็จะมาอยู่ที่ซอมบี้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะขึ้นเป็น process ตรงนี้ก็คือเป็นระยะการเดินทางนะเห็นไหมถ้ามันครบ 100% แสดงว่าตัวละครเราเนี่ยพร้อมตีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ auto farm เนาะเห็นไหมแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น auto ขุดเหมืองก็เหมือนกันเลยนะครับนี่มันก็จะมีบอกงี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นแร่ทั้งหมดทั้งโลก1โลก2เลยนะเผื่อใครแบบอยากกดฟังก์ชันแล้วแบบไปเผื่อโลก2ด้วยนะครับประมาณนี้ผมก็จะกดให้ดูนะกันนะแล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกแบบฟิลเตอร์ได้นะว่าต้องการให้มันแบบฟาร์มหินที่ใกล้ที่สุดหรือหินที่สามารถขุดได้ซึ่งไอหินที่สามารถขุดได้เนี่ยมันอ้างอิงจากแบบ damage ของ pickaxe ของเรานะก็คือตอนนี้เนี่ย pickaxe ที่แรงที่สุดในกระเป๋าผมมีตัวนี้นะครับ55 damage มันก็จะไปหาหินที่เราเนี่ยสามารถขุดได้นะครับแค่นั้นเลยโอเคไหมทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่อยากปรับอะไรเยอะก็กดอันนี้ก็ได้นะครับก็คือแบบถ้าเราเปลี่ยน pickaxe มันก็จะแบบไปหาหินที่เราสามารถขุดได้ในระยะเวลานั้นนั่นเองนะครับก็พอเราเปิดมันก็จะเป็นวานี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือมันกำลังเดินทางมาที่หินตอนนี้นะก็คือแบบตัวละครมันกำลัง warp มุดดินมาอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับคือแบบสคริปต์เราเนี่ย warp ไวมากเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบ เราใช้ระบบลับนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะทุกคนเนี่ยถ้าเลื่อนลงมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของตั้งค่าในการฟาร์มนะก็จะมีไม่ฟาร์มใกล้ผู้เล่นคนอื่นแล้วก็แบบระยะความสูงในการฟาร์มนี่เห็นไหมก็เวลาที่มันฟาร์มเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะหมุนด้วยนะทุกคนผมลืมบอกก็คือแบบชื่อมันจะอ่านยากขึ้นนะเห็นไหมเห็นไหมตัวมันจะหมุนอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำว่าให้ปรับประมาณสัก -1 -2 กำลังดีนะโอเคแล้วก็ monster ก็เหมือนกันนะครับสามารถเซตได้ว่าประมาณเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ผมก็เซตมาให้โอเคแล้วก็คือ -6 นะครับ monster มันจะตีเราไม่โดนนะประมาณ -6 -7 ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการขายและซื้อนะครับนี่ตรงนี้เลย พอเรากดเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้เลือกนะว่าเราต้องการขายแร่อะไรแบบแค่ชนิดเดียวหรือเปล่า เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกเรามาเลือกระดับความ rare นะครับ ก็คือมันจะขายแร่นะครับตามระดับความ rare นั้นนั่นเอง อย่างเช่น ในกระเป๋าผมนะครับ มีแร่ common อยู่ก็คือจะเป็นแร่ copper iron stone หรือว่า small essence อย่างเงี้ย แล้วก็ sandstone นะครับ ผมไม่อยากได้แบบพวกแร่ common นะ ก็คืออยากขายแร่ common ทิ้ง ผมก็เลือกไว้เลยแร่ common มันก็จะขายพวกนี้ทิ้งนะครับ ส่วนในพวกนี้มันจะไม่ขายนะ เพราะว่ามันเป็นแร่ระดับ uncommon นะ ถ้าอยากขายด้วยก็ต้องไปติ๊กนะครับ เป็น uncommon ด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแร่ที่ห้ามขายอย่างนี้นะครับ ก็แบบสมมุตินะว่าผมต้องการแบบเก็บ copper หรือว่าเก็บกล้วยอะไรไว้อย่างเงี้ยเพื่อเอาไว้ทำ quest ใช่ไหมแล้วก็มาเลือกได้นะครับผมว่าเราไม่อยากให้มันขายอะไรนะครับ ก็คือแบบเผื่อกันลืมนะ ก็สามารถติ๊กได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายชื่อแร่อัปเกรดที่ห้ามขายก็คือจะเป็นพวก Essence นะครับนี่ Essence ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ นี่มันก็จะมี Tiny Essence กับ Small Essence นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็ Medium Essence ก็คือถ้าเราไม่ต้องการขายมันใช่ไหมก็ติ๊กไว้ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ติ๊กไว้ให้แล้วเป็นค่า default นะครับ ก็คือแบบไม่ต้องไปขายเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีdelay การขายนะครับ ก็ถ้าทุกคนต้องการขายแร่อัตโนมัตินะครับ ตั้งให้มันขายได้ทุกๆ300วิอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นค่า default ที่ผมปรับมาให้แล้วก็มันรู้สึกว่าลงตัวแล้วนะครับประมาณ 300 วิประมาณนี้เนาะแล้วก็ไม่ขาย rune ไม่ขาย rune ก็คืออันนี้นะครับพวก rune มันจะไม่ขาย rune นะโอเคไหมประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับเราจะต้องมาติ๊กไอ้2ฟังก์ชันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากก็คือเป็นการเปิดการทำงานของมันนั่นเองนะครับก็จะมีการขายแร่อัตโนมัติซึ่งมันก็จะขายทุกๆ300วิตามที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็จะมีการขายแร่อัตโนมัติเมื่อของเต็มนะครับก็คือถ้ากระเป๋าเราเต็มเนี่ยก็คือมันกระเป๋าเต็มนั่นแหละมันขุดต่อไม่ได้แล้วมันจะทำการขายให้เราอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ปลอดภัยก็สามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็จะมี auto ซื้อที่ขุดนะก็คือถ้าเราติ๊กไว้ใช่ไหมครับถ้าเงินเราถึงที่ขุดลำดับอันต่อไปนะมันก็จะไปซื้อให้เรานั่นเองนะครับอย่างเช่นผมใช้ที่ขุดทองอยู่เนี่ยแล้วนี้เงินผมมี 5,000 ใช่ไหมผมสามารถอัปเกรดเป็นไอเงินได้นะมันก็จะไปซื้อให้เรานะครับประมาณนั้นเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน Auto Craft นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน Auto Farm ก่อนเนาะซึ่ง Auto Craft ตรงนี้เราจะมีให้2 session 2 part นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Craft อัตโนมัตินะครับก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็ลองมาเล่นดูนะ craft อะไรก็ได้ พอเราเปิดฟังก์ชันนี้ก็มันจะทำการเล่นมินิเกมให้เราอัตโนมัตินะครับนี่ปุ๊บเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เทอันนี้ใช่ไหมข้ามไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นตีนี่นะตีดาบนะตีดาบซึ่งมันก็จะข้ามไปเลยแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องรอแบบมินิเกมอะไรเลยนะครับข้ามไปเลยนะโอเคดาบเสร็จละเห็นไหมซึ่งอันนี้ก็จะได้แบบดาบแบบ 100% เลยนะทุกคนก็คือการข้ามมินิเกมของเราไม่ได้ทำให้ดาบเนี่ยเสียเปอร์เซ็นต์ในการตีไปนะครับนี่เห็นไหม Master Work 100% นะครับประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็นะครับต่อมานะจะเป็นmacro craft นะครับก็คือเราสามารถตั้ง macro craft ได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมต้องการ craft แบบเป็น armor แล้วกันเป็นชุดเกราะนะครับก็คือใช้ในส่วนของ iron เนี่ย6แล้วก็ sandstone สัก10อะไรเงี้ยผมต้องการ save ส่วนนี้ไว้นะครับก็คือครั้งหน้าเนี่ยเวลาที่เราจะ craft ใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องมากดเองนะครับก็ผมตั้งไว้เลยต้องการชื่อ macro อะไรอย่างเช่นผมต้องการเป็นแบบไว้ขายอย่างเงี้ยก็คือไอ้ดาบเนี่ยผมจะตั้งใจเอาไว้ขายเลยนะครับก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยแล้วก็กด save macro นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะโชว์สูตร craft นี้เลยว่าเราใส่ iron ไป6นะเราใส่ sandstone ไป11ประมาณนี้นะครับก็เวลาคราวหลังที่เราต้องการแบบ craft อะไรเงี้ยเราก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือแบบไว้ขายอย่างนี้นะครับแล้วก็กด craft macro เลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะทำการ craft ให้เราเลยนะเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเราต้องการ craft อีกใช่ไหมก็กด craft macro ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการลบ macro อย่างเช่นอ่ะผมไม่ต้องการไว้ขายละผมลบทิ้งเลยนะครับลบทิ้งเลยมันก็จะหายออกไปจาก macro เราแบบนี้นะครับก็จะเหลือ macro อื่นๆที่เรา save ไว้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ warp สถานที่เนาะอันนี้ก็มันจะเปลี่ยนไปตามโลกนะทุกคนก็คืออันนี้เป็นโลกหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีให้สถานที่แบบนี้นะครับก็เป็น NPC Rune Maker Enchant พ่อมดแล้วก็จุดขายอุปกรณ์จุดหลอมแร่อะไรประมาณนี้นะก็คือแบบว่า ถ้าเราต้องการ warp ไปจุดไหนใช่ไหมเราไม่ต้องเดินนะครับเราก็สามารถเลือกได้แล้วก็กด teleport ไปได้เลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมต้องการไปที่ enchant เงี้ยผมกด teleport ไปนี่ไหมมันก็จะทำการค่อยๆแบบ teleport ไปอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ไหมสามารถเดินได้สมมุติเราอยู่ในถ้ำลึกๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการมาหลอมแร่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราไม่ต้องเดินแบบระยะทางไกลๆแล้วก็กดตรงนี้ได้มันก็จะเดินมาให้เรานั่นเองครับต่อมานะครับฟังก์ชันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือ Auto Quest นะครับสำหรับใครที่ต้องการปั้นรหัสใหม่นะครับหรือว่าแบบขี้เกียจมาทำ quest อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Auto Quest ได้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้รหัสนี้ผมทำ quest ไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคทุกคนผมได้ทำการไปเปลี่ยน Account มาแล้วอันนี้ก็จะเป็น ID หลักของผมนะก็อันนี้ไม่เคยทำ quest เลยนะทุกคนไม่เคยเล่นเลยนะโอเคมาก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ฟังก์ชัน Auto Quest นะครับแล้วก็เลือกรายการ Auto Quest ที่ต้องการทำนะอันนี้ผมก็จะทำ quest หลักเกาะเริ่มต้นนะก็กดไปเลยแล้วก็กดทำ quest อัตโนมัตินะครับนี่มันก็จะไปทำ quest ให้เรานะครับนี่อันนี้มันให้คุยกับเซนซิโมโลนะเพื่อที่จะเอา pickaxe นะครับแล้วก็ให้ไปขุดแบบหิน6อันนะ มันก็จะไปขุดหิน6อันให้เรานะครับ นี่นะครับพอขุดหินเสร็จแล้วนะครับมันบอกให้ไปแบบ craft อาวุธนะมันก็จะขึ้นไป craft อาวุธให้เรานะครับ โอเค craft อาวุธเสร็จนะครับมันขึ้นให้ equip weapon มันก็จะ equip ให้เรา auto นะแล้วก็ให้ไปขายอาวุธนะโอเคอันนี้มันก็จะกำลังจะไปขายอาวุธให้เราแบบอัตโนมัตินะครับก็คือแบบฟังก์ชัน auto quest ก็คือมันทำ quest ให้อัตโนมัตินั่นแหละทุกคนก็คือแบบพร้อมไปโลก2นะถ้าทุกคนแบบต้องการให้มันฟาร์มเสร็จอะไรเสร็จนะครับแล้วย้ายเกาะอัตโนมัติก็คือไปโลก2อัตโนมัติก็ติ๊กตรงนี้ไว้ได้นะครับเมื่อมันทำ quest อะไรเสร็จมันจะย้ายไปโลก2ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็อันนี้มันก็ทำ quest จนเสร็จแล้วนะก็คือ quest ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นว่า meet with Sensei Moro in Forget Kingdom Forgotten Kingdom ก็คือแบบโลก2เกาะ2นั่นเองนะก็อันนี้เนี่ยผมเขียนไว้ให้ว่าถ้าเกิดว่ามันทำ quest เสร็จนะครับให้มันมาฟาร์มมอนเพื่อที่จะฟาร์มเวลนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปโลก2ใช่ไหมทุกคนมันต้องใช้เลเวล10นะครับในการเข้าประตู portal นะครับก็อันนี้ถ้าทุกคนทิ้งไว้นะครับก็มันจะฟาร์มให้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่านี่ผมขอปิดไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายังไงก็มันไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันใช้เวลานานนะในการฟาร์มให้ผมขอปิดแล้วก็รีวิวฟังก์ชันอื่นต่อเลยนะครับโอเค นะครับก็ฟังก์ชัน Auto Quest ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ต่อมาเป็นฟังก์ชัน Reroll นะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมลืมกดอัดนะครับทุกคนก็คือผมกดฟังก์ชัน Reroll ใช่ไหมแล้วก็เลือกไปในส่วนของ Demon แล้วก็ Angel นะก็กดสุ่มหา auto ได้เลยมันก็จะทำการสุ่มหาให้เรานะครับนี่อันนี้ก็คือผมได้คลาส Demon มาแบบงงๆนะทุกคนคือผมไม่ได้ใส่โค้ดด้วยซ้ำนะครับนะผมไม่ได้ใส่โค้ดด้วยซ้ำผมมี reroll แค่3อันเองนะครับก็กดสุ่มไปเลยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของฟังก์ชันอัปเกรดอัตโนมัตินะครับนี่อย่างเช่นนะครับผมต้องการอัปเกรดในส่วนของ ดาบเดี๋ยวผม craft ดาบใหม่ก่อนนะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยผมมีนะครับคาตานะนะที่ผมเพิ่ง craft มาเมื่อกี้นะครับมันชื่อว่ายูชิคาตานะหรือเปล่าน่าจะอ่านแบบนี้นะแล้วก็ผมต้องการอัปเกรดมันอัตโนมัตินะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกด refresh ไปหนึ่งรอบนะครับนี่มันก็จะขึ้นเลยยูชิคาตานะนะครับก็คือไออันนี้แหละนะฮะแล้วผมต้องการอัปเกรดมันอัตโนมัติก็ติ๊กไปเลยนะครับนี่นะครับมันก็จะอัปเกรดให้เราแบบนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ย essence ผมหมดนะก็ถ้าทุกคนมีใช่ไหมมันก็จะอัปเกรดให้อัตโนมัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่อย่างเช่นอันนี้เนี่ยอัปเกรดไปถึงบวก4เลยนะครับก็คือผมลืมกดอัดนะทุกคนก็คือผมกด stop ไว้นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะแล้วก็จะมีทำที่ขุดนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่ขุดแบบ Arsen Pickaxe มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ให้ทุกคนติ๊กไว้แล้วก็ทำที่ขุดอัตโนมัตินะครับก็พอเงินเราถึงใช่ไหมมันก็จะวาร์ปกลับมาที่โลกหนึ่งแล้วก็ไปทำการไปทำ quest ปลดล็อกที่ขุดแล้วก็ทำการซื้อให้เรานั่นเองแบบอัตโนมัตินะครับก็แล้วก็จะมานะครับเป็นฟังก์ชันตั้งค่านะก็จะมี AFK mode ก็เปิดไว้ให้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็หมดแล้วนะครับฟังก์ชันนะก็จะก็อะไรนักหนานะครับก็โอเคสำหรับฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการสคริปต์นี้นะครับสามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับที่เว็บนี้เลยนะครับเป็นเว็บของผมเองนะนี่เห็นไหมนี่นะครับก็จะมี 99 บาทกับ 150 บาทนะก็ 150 บาทจะเป็น 31 วันนะครับแล้วก็ 99 บาทเนี่ยจะเป็น 15 วันนะทุกคนก็สามารถไปซื้อกันได้นะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว